วัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ ก่อนเข้าไปดูคลิปผมก็ขออะไรสักอย่างสองอย่าง อันดับแรกก็พิมพ์ไป to up นี่ กดเข้าไปเลย
ไปฟาร์มใหม่เอฟ
พิมพ์ไหนก็ได้ ช่วยคนละกดไลค์ให้ผมคนละ2ทีด้วยนะครับ กดเข้าไปอย่ากดทีเดียวนะ กด2ที กดติดตามอีก กดติดตามอีก2ทีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมพูดเล่นนะ กดทีเดียวพอนะ อย่ากด2ที พูดเล่น กดทีเดียวพอ อย่ากด2ทีนะ กดกระดิ่งด้วย อย่ากด2ทีนะ ไม่เอานะ ไปละ อันนี้จริงจังแล้ว ก่อนที่เข้าไปดูคลิปนี้ผมก็ขอบอกทุกคนนะครับ ผมทำงานไปด้วย เล่นเกมไปด้วย ตอนที่กำลังไปเก็บเหรียญ ผมก็ไม่ได้เล่นเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ ทุกคนดูผมก็จะเออหน่อย แต่อย่าด่านะ ไม่เอานะ ผมก็ทำงานเนี่ย ผมนั่งในรถ เพราะผมทำงานไปด้วย เล่นไปด้วย โอ้โห เขาก็ขอให้ผมมาช่วยเก็บเหรียญ ก็ไม่เล่นเต็มร้อยเท่าไหร่นะ อย่าด่านะ ผมก็ยืนเออ เบื่อๆหน่อยนึง โอ้โห ผมทำงานอยู่ ผมเลยเข้า อันนี้ไม่เข้าไปในแอร์ ผมเลยบอกให้เขาใจเย็นกำลังทำงานอยู่ครับ เขาก็คุยกันในดิสแหละ ผมก็ฟังเขาอยู่ แต่ผมไม่ได้เปิดไมค์ เพราะผมทำงานอยู่ ทำงานไปด้วย เล่นเกมไปด้วย เอ้ย แม่งเอ้ย ตอนนี้เขาก็รอผมอยู่ครับ รอผมบอกไว้เข้าไปเมื่อไหร่ ตอนนี้ผมก็มาพากย์เสียงเอาครับ ตอนนั้นผมไม่ได้เปิดเสียง มาพากย์ทีหลังเอา ก็ ยังทำงานยังไม่เสร็จเลยนะครับ ทำงานไปด้วยเล่นเกมไปด้วย นี่ก็มาแอบเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวครับเป็นแอร์นะครับ เขาว่าเนี่ย ดิสหลุด แล้วว่าไก่ดิสหลุด เอิร์ธ ดิสหลุดเป้าไก่ มันด่ากูไก่ เดี๋ยวคิดบัญชีหลังไมค์ก่อน กูทำงานอยู่เฉยๆเอิร์ธ กูนี่ เดี๋ยวไม่เข้าไป งานยังไม่เสร็จเลย นี่เขาก็รอผมเข้านะครับ แต่งานผมยังไม่เสร็จอ่ะ เดี๋ยวผมก็พิมพ์บอกไม่ได้ ผมทำงานอยู่ เปิดไมค์ไม่ได้ เหรียญตกตัวนี้พอดี เราทำงานพอดี แม่งเอ้ย ผมก็เอาภาคเสียงเอา ตอนนี้ก็ถึงเวลาเข้าไปแล้วแต่ก็จะเออหน่อย ถอดน้ำมันก่อนเดี๋ยวรถหาย เกมนี้ไม่มีกุญแจรถถ้ามีกุญแจนี่ถอดมาอยู่ เดี๋ยวผมก็ปล่อยตัวเดินนะเพราะโหประตูไม่เข้า ที่เข้าทางกำแพงโคตรเอ๋อเลยตอนนั้น โอ้โห เนี่ยพี่ปั๊บดิดหลุดโอ้โหไม่ได้ดิดหลุดกูฟังพวกมึงอยู่แต่กูพูดไม่ได้ พูดได้พี่พูดไปแล้วน้องพี่น้อง ก็ดูเอานะครับไม่รู้จะพากไงพากก็ไม่ค่อยเก่งด้วย เราก็ไม่รู้เลยเขาอยู่ไหน เขาว่าคอนเทนเนอร์แดง คอนเทนเนอร์แดง ไอเต้ก็ยิงเคาะไปทีละนัด เอาเล่นบ้องวะโอ้โหยิงบ้องยัดแล้ว คอนเทนเนอร์แดงนั่นไง โอ้โหมันโดดลงแล้ว โดดลงแล้ว โอ้ยิงกันยับเลย แตกไหมเนาะ โอ้โหตีไก่เก็บไปแล้วนะครับ ตีไก่ ตีไก่ก็ยิงขลมไปแล้ว ตามลงมาได้เอิร์ดไก่ เอิร์ดไก่ตีไก่โอ้ตอนนี้ผมนึกว่าเกมมันบั๊กที่จริงอะไรไม่ใช่ผมลืมเอาหน้ากากมา ดูดิ แม่งสับสนไงตอนนั้นทำงานก็ทำงานอยู่ เกมก็อยากเล่น เนี่ยแม่งลังสีก็รถเลยนึกว่าตอนแรกผมนึกว่าเกมบั๊กเลยนะครับนึกว่าออกเกมเข้าใหม่ ที่ไหนได้ดูตัวดีๆแม่งไม่ได้เอาหน้ากากมานี่หว่าโคตรเอ๋อเลย แม่งเอ้ยที่จริงลืมเอาหน้ากากมาโคตรเอ๋อเลย ผมก็มา เล่นไม่เต็มร้อยนะทำงานไปด้วย ให้น้องเอาหน้ากากมาให้แล้ว ตอนนี้ก็ได้หน้ากากเรียบร้อยแล้ว ไปก็ทำงานไปด้วยเล่นเกมไปด้วยก็ยืนเออบื้อๆหน่อย ตามภาพที่เห็นนะครับ ทำงานตอนเก็บเหรียญเจริญเถอะ เจ้านายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วครับแม่ผมเอง ใช้เลยแม่งไม่ใช้คนเขาจะมาเก็บเหรียญแล้วขัดจังหวะชีวิตชิบหายเลย เจ้านายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วครับแม่ผมเอง มาใช้ลูกตอนเล่นเกมนี่โอ้โห แย่จริงๆว่าไหมครับ คนกำลังจะแจ้งเกิดเก็บเหรียญโอ้ มาขัดจังหวะชิบหายเลย เจอแล้วครับ2ตัว แน่โผล่มานึกว่าผี ยิงผีก่อน โอ้ผีกลัวลูกปืนด้วยเว้ย รังสีแม่งนี่ก็กินเรื่อยๆเลยหัวจะล้านแล้วเนี่ยจนมะเร็งแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ทานยิงใครเลยยาหมดไม่รู้เท่าไหร่แล้ว3หลอดแล้ว นั่นไงก้นพอก้นโผล่ก้นโผล่แล้วเพื่อนเอาแตกไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบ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  ชุบเฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดเพื่อนใจเย็นเฮ้ยเรียบร้อยนี่ศูนย์อยู่8นัดโผล่มาดิโผล่มาดิโผล่มาดิ8นัดก็ฆ่าคนได้อะครับ เหลือ8นัด โอ้โหของก็ตกไม่หมดลืมไปเสื้อป้องกัน ปั๊มยาก่อนหาที่ปั๊มยาแฟนกระสุนกันเฮ้ยมันมาวันไม่เห็นว่า e สปอร์ตยิงฟรี e สปอร์ตเฮ้ยยิงไม่โดน ยิงฟรี e สปอร์ตเพื่อนเราเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าผมอยู่ไหนน่าจะไม่จะบอกตำแหน่งกันมั้งครับเนี่ย ปั๊มยา น้องผมก็มันก็รักผมเหมือนกันเนี่ยโอ้โหเอิร์ธก็รักพี่มันเหมือนกันนี่หว่าเอายามาให้ มือขวาเองนะครับไม่ใช่ใครอื่นหรอกรับสมัครตอนนี้รับสมัครมือซ้ายอยู่มีมือขวาแล้วยังไม่มีมือซ้ายรับสมัครมือซ้ายอยู่ ไม่รับคนพูดเพราะนะครับ รับคนกวนตีนนะครับโอ้โหมา4ตัวเลยยิงดักไว้ก่อน เอิร์ธน้องพี่ถอยเลยเอิร์ธเดี๋ยวพี่ยิงสกัดดาวรุ่งมันก่อนไม่มันข้ามมา เอิร์ธโอ้โหมันโดดมาแล้ววะเอิร์ธมันโดดข้ามมาแล้ว เฮ้ยโดนไปนัดหนึ่งเอิร์ธโอ้โหโอ้โหมาลุมพี่เอิร์ธ ดูหลังให้พี่ก่อนโอ้ยเอิร์ธมันยิงมา โอ้ยเข้าทางหน้าประตูตัวหนึ่ง หลังก็เข้าโอ้โหหน่วยตัวเปิดยิงบ้องอัดนะครับไม่รู้จากหน่วยตัวเปิดซะแล้ว รู้จักไหมหน่วยตัวเปิดอะ นี่ไงหน่วยตัวเปิดเขาไม่เล่นหรอกครับปืนเขาเล่นบ้อง โอ้โห โปเต้กับเอิร์ธก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย ไก่นี่เอง ปล่อยให้ไก่มันโชว์ซะหน่อยหนึ่ง ไก่สองตัวแย่งกันยิง ใช่แป๊บออกไปดูดิโอ้โหไม่มีเฮ้ยอยู่ตรงนี้นี่หว่า อ้าวไม่เห็นเลยเพื่อนไม่เห็นก็แตกไป โอ้โห ของมันตกไม่หมดเนี่ยครับป้องกัน หน่วยตัวเปิดก็ยิงมันเลยนะครับ ไปยิงช่วยเอิร์ธก่อนนี่ไง นี่ไง ตอนนี้มันก็สร้างหอแล้วพวกนั้นมันก็สร้างหอสเปรย์ก่อนโอ้โหสเปรย์ไม่โดนสเปรย์โคตรกากเลย ไปดูที่เหรียญกันนะ ว่าเหลืออีกกี่นาที หน่วยตัวเปิดเขาไก่นะเขาเล่นตะบ้องโอ้โหไม่ลูกผู้ชายพอครับเป็นตุ๊ดครับ เล่นตะบ้องไม่เล่นปืน อะไรกี่นาทีโอ้โหหลังเข้าโอ้โหทางบ้านแคมป์เลย อีก1 นาที รอยาวครับอีก1 นาที อีก50 วิ ตอนนี้ผมก็พิมพ์บอกคนในแคนนะเอากลับเลยจะบอกให้ตีไก่มันเอากลับ พี่ตีไก่ เพราะผมขี้เกียจเอากลับผมจะอยู่ยิง อ๋อตอนนี้เขาก็ไม่กล้าเข้าแอร์ครับ โอ้ หน่วยตัวเปิดก็ยิงบ้องเสยไปไม่รู้ว่าจะตายไหมน่าจะไม่ตายชื่อไม่ขึ้น ตอนนี้เขาก็อยู่ข้างนอกครับกันเต็มเลยเขาไม่กล้าเข้ามาข้างใน ผมเก่งไงครับเขาเลยไม่กล้าเข้า โอ้โหขี้โม้เยอะแม่งเดี๋ยวคนดูก็เกลียดมาอีก มันอยู่ไหนวะ โอ้โห ใครเก็บเหรียญได้วะเนี่ย ไก่เอิร์ธกับหนุ่ยตัวเปิดแม่งเอาเหรียญกลับแล้ว เหรียญอีกอันนึงไปแล้วเนาะ ผมก็จะหาไล่ยิงนะครับผมไม่กลับหรอกขี้เกียจกลับ แถวนี้มีคนไหมเนาะ เหตุการณ์น่าจะสงบแล้วนะครับด้านฝั่งนี้ ไปเอารถก่อน เหรียญที่ airport พวกผมก็ได้แล้ว เฮ้ยมีคนยิงว่ะเฮ้ยยิงผิดคนแล้วไอ้หนุ่ม เอาแตกคู่กันเลยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มแตกคู่กันเลยไอ้หนุ่ม ไปดีกว่าขับรถไปต่อไปชาร์จมัน ไปตัวหลังเข้าตัวหลังเข้าแม่งเอ้ยยิงโดนนัดเดียวแม่งไม่โดนเลย ไปไหนแล้ววะ เอาหาย โอ้โหฝั่งนู้นเต็มเลย ยิงไหนก่อนดีวะเนี่ย โอ้โหเต็มฝั่งนู้นเลยต้องขับรถไปชาร์จแล้ว ใครวะนะ โอ้โหโดดลิงเลย ยิงลิงวะน่ะ เฮ้ยเด่นอย่าบังดิ ตายแล้ว โอ้โห ไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่า ตอนแรกว่าจะกลับนะไม่กลับแล้วไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่าขี้เกียจกลับ โอ้ฝั่งนู้นแม่งมีบ้องด้วยไปฝั่งนู้นดีกว่าน่าจะมัน โอ้โหเต็มเลยสเปรย์ก่อนแม่งเอ้ยสเปรย์ไม่โดนเลย มันโดดเป็นลิงเลยนะครับ โคตรเบื่อเลยเวลาโดดเนี่ย ปั๊บสเปรย์1000 เมตรรู้จักไหมแต่ก็ไม่โดนสักนัดเลย ไม่โดนสักนัดเลย โอ้โหโดนแล้วนัดหนึ่งได้โดนขามั้งเข้า27เองสเปรย์ก่อน โอ้โหไม่เห็นตัวเลย บอกเพื่อนกลับแต่ตัวเองไม่กลับตัวเองอยู่ยิง ไม่เห็นเลยนะ เห็นแต่เป็นเงา ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ก่อน ดูช็อตนี้ครับช็อตนี้ช็อตผมแจ้งเกิด ดูไว้ช็อตแจ้งเกิด ยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนแม่งชาร์จต้องชาร์จแล้วต้องชาร์จแล้ว ต้องชาร์จแล้วยิงไม่โดนโอ้โหยิงไม่โดนต้องชาร์จแล้ว แม่งเอ้ยยิงไม่โดน ต่อให้ ช็อตนี้ต้องชาร์จแล้ว แตกหนึ่ง แตกสองก็นับยิงตัวซ้ำ เอาแม่งไว้ชาร์จแล้ว แตกสาม แตกสี่ อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง โดดยิงแม่งเลย แตกห้า โอ้โหเก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห โอ้โหเกมกากปัดทิ้งแม่งเลยไม่เล่นแล้วเกมกากไปแล้ว หลุดโอ้กำลังเก่งๆ